โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองนะครับ Fewtion 3นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำตามที่ผมได้สัญญาไว้นะครับ แจก Robux ครั้งที่2นะครับ ถึงมันจะไม่ครบ 200 sub ก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าผมจะแจกนะครับ 80 Robux นะครับ ถ้าครบ 200 ผมแจก 100 คนละ 100 Robux นะครับ เป็น 3 รางวัล แต่ว่าอันนี้ผม ยังไม่ครบ 200 sub ผมก็แจก 80 Robux นี่แหละครับ คนแรกนะครับ วรวุฒิสุขบุญส่ง โอเค อยากได้ครับ เพราะแม่ไม่ให้เติม มีแต่คนด่า มีแต่ผมด่า นี่ผมก็เข้าใจนะ แม่ไม่ให้เติมผมก็เข้าใจนะ เพราะผมเคยเป็นแบบนั้นนะครับ โอเค คนนี้เอาไปก่อน คนนี้ ไม่มีครับ อยากได้เพราะแม่ไม่ให้เติม เหมือนกับคนแรกจังเลยวะ แม่ไม่ให้เติม Robux ได้มาจะเอาไปใช้อย่างประหยัด ไม่ add มาก็ไม่มีหลักฐานนะจ๊ะ อันนี้เขาจะเอาไปใช้อย่างประหยัดจริงหรือเปล่านะครับ ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าก็เหตุผลที่ดีนะครับ โอเค อันนี้ อย่างนี้ต้องสร้าง LINE แอดเขามากด sub แล้วมั้งทำจริง คุณจะทำแบบนี้ไปนะครับ คือคุณอาจจะได้นั่นแหละครับ แต่ว่าคุณไม่ได้ทิ้ง LINE Face หรืออะไรไปนะครับ แล้วคุณก็ไม่ได้บอกว่า อยากได้อะไรนะครับ ซึ่งคนนี้ก็น่าเสียดายนะครับ ได้นะครับ คนนี้ อยากได้เพราะไม่มีใครเติมให้เลย ผมอยากเอาไปแต่งตัวครับ คนนี้ ก็ ผมว่ามันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะเอาไปแต่งตัวเนี่ย ผมว่า ผมก็เคยแต่งตัวคิดแต่งตัวนะครับ ตอนแรกๆนะครับ ผมก็เคยคิดแต่งตัวนะครับ ตอนนี้ผมว่าแต่งตัวก็ไม่จำเป็นนะครับ เอาไปใช้ซื้อ game pass อะไรยังจะดีกว่าอีกนะครับ แต่งตัวนี่ผมก็แต่งตัว noob ๆอยู่แล้วนะครับ โอเค วันนี้ ทำทุกอย่างแล้วครับ อยากได้เพราะไม่มีตังค์เติมครับ ที่บ้านไม่ค่อยมีตังค์ครับ โอ้โห อ๋อ สถานะบ้านผมก็ ปานกลางนะครับ แต่ว่าเขาไม่มีตังค์นะครับ เขาอาจจะไม่มีจริงๆนะครับ เพราะว่าคนนี้ก็น่าจะได้แหละ โอเค นี่ก็ของผม อันนี้ก็ เม้นแรกแจกบัตร Garena อันนี้ผมมาแจก Robux นะครับ ผมไม่ได้แจกบัตร Garena เอาไว้ค่อยเป็นเดือนหน้านะครับ ผมค่อยแจกบัตร Garena นะครับผม นะครับ เดือนหน้าแจกบัตรนะครับ โอเค ซึ่งผมพิจารณาดูแล้วนะครับ ผมว่าคนที่น่าจะได้นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็ ผมว่า เดี๋ยวนะ นี่ครับ ผมว่า เนี่ย เดี๋ยวผมวงให้เลยดีกว่า เนี่ยมา เดี๋ยวผมวงให้เลยดีกว่า ผมว่า3คนนี้นะครับเขารู้สึกแบบมีเหตุผลดีนะครับมีคนด่าเนี่ยผมเข้าใจนะเนี่ยเอาไปใช้อย่างประหยัดเนี่ย ผมก็ อยากได้ Robux มาตอนแรกๆผมอยากใช้แบบประหยัดนะครับเพราะไม่ค่อยมีเงิน แล้วก็ คนสุดท้ายนะครับก็ ไม่มีตังค์นะครับบ้านเขาก็ เขาอาจจะไม่มีตังค์เติมจริงๆนะครับผมก็เลยสงสาร3คนนี้นะครับ โอเคผมเอาว่า3คนนี้ได้ดีกว่านะครับ โอเคเราจะมาทักไปหาทีละคนเลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยว ค่อยทักดีกว่า โอเคผมจะพิมพ์ให้เขานะครับว่า เดี๋ยวนะ เนี่ยผมจะพิมพ์เดี๋ยว โอเคผมจะพิมพ์ให้เขานะครับเดี๋ยวหายไปไหนล่ะ นี่นะครับ นี่คือสัญญาณบอกนะครับว่าผม คุณได้นะครับ แล้วก็ เอ้ยไม่ใช่คนนี้ เกือบทำให้ตัวเอง นี่นะครับ3คนนี้ได้นะครับ โอเค ผมจะทักหาไปทีละคนเลยนะครับ ผมทักตอนนี้ดีไหมวะ ค่อยทักดีกว่านะครับโอเคตอนนี้ผมจะทักไปหาเขาก่อนนะครับแล้ววันที่17นะครับวันที่17นะครับเขียนให้ดูชัดๆเลยวันที่17นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับวันที่17นะครับผมจะส่งไปให้เขานะครับส่ง Robux ไปให้เขานะครับผมจะไปพิมพ์หาเขานะครับให้เขาตอบมาภายใน2วันนะครับ ผมจะส่ง Robux ไปให้เขานะครับ80 Robux โอเค ผมจะพูดอะไรต่อวะผมลืม โอเคเพื่อไม่การรอช้าผมจะ ตัดไปเลยนะครับจบคลิปไปเลยแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ